รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
รักของฉันไม่มีตัวตนค้นหากันไป รักของฉันต้องลองสักครั้งให้รู้ยังไง รักของฉันไม่เคยจะมีสักทีไม่รู้เป็นแบบไหน แต่รักของฉันถ้ามันโชคดีก็ดีกันไป ต่างคนก็เหมือนจะผ่านเรื่องราวที่ดีและร้าย แต่ก็มีความหมายนิยามความรักที่เหมือนกันนั้นคือความรักคือสิ่งสวยงามสี่คนสี่รักที่แตกต่างความรักที่สวยงามอย่างน้อยค้นหามันต่อไป อยากมีรักที่อบอุ่นรักที่ยิ่งใหญ่ความรักที่ฝันไปไกล ต่างก็มีนิยามแห่งความรักที่ดูเหมือนมาจากความรู้สึกที่มีในหัวใจ
แล้วชอบผู้หญิงสไตล์ไหนอะ
ขาวขาว
อ๋อค่ะค่ะ
ตัวเล็กๆหน่อย
ตัวเล็กๆหน่อยเออเฮ้ยรู้เปล่าว่าเราสูงร้อยหกสิบเอ็ดอะ
ไม่จริงเหรอก็ตัวเล็กนี่
เออเนอะฉันคิดว่า ปิ๊กอะเขาจีบฉันว่ะ
ปิ๊กจีบแกเหรอ เฮ้ยแกคิดไปเองเปล่า
ก็อยากจะคิดแบบนั้นเหมือนกันแหละนะ แต่มันมีอะไรหลายๆอย่างที่บอกว่าฉันน่ะไม่ได้เข้าข้างตัวเอง ปิ๊ก รอนานไหม
เฮ้ยไม่นาน
มันนั่งดื่มคนเดียวนานแค่ไหนแล้วเนี่ยฮะ
ก็ นานพอที่เราจะกล้าพูดความในใจอ่ะ
อืมเฮ้ยใจเย็นดิยังไม่ทันตั้งตัวเลย โอ้ย ยังไม่ทันตั้งตัวก็จะบอกรักซะแล้ว
ไม่มีอะไรน่าห่วงละมั้ง
อืมฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละแกชน
ไปแล้วนะ
เฮ้ย
หืม
ไปไหน
กลับแล้ว
อยู่ก่อนดีแก
ไหวไหมเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
เออนี่
อืม ค่ะ
น้ำ
อ้าว
น้ำ
เขาอยู่น้ำ ไปเอาน้ำให้หน่อยเร็ว ไอ้ปิ๊กมันหิวน้ำ
น้ำ
ฉันแววน้ำเหรอ
เออ เร็ว
น้ำ
แกได้แล้วน้ำน้ำอ่ะ
เออเออเออ
น้ำ
อ่ะไอ้ปิ๊ก ปิ๊กนี่น้ำ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันว่ามันไม่ใช่แล้วอะ
น้ำ
เขามาถึงน้ำแฟนเก่าเขาอะ
จะบ้าเหรอน้ำน้ำแฟนเก่าอะไรแก วันนั้นจำไม่ได้เหรอที่พลอยมาหลอกถามไงไม่มีแฟนมันโสด
ก็ตอนนี้โสดไงแต่ไม่ได้หมายความว่าจะโสดอีกต่อไปคือเขามีแฟนอยู่แล้วเว้ยแต่ตอนนี้เขาโสดอยู่เข้าใจปะ
เฮ้ยนี่สรุปไอ้ปิ๊กมันมีแฟนแล้วจริงๆเหรอ ฉันสงสารแค่ยายอ้ำนี่แหละดันเล่นออกตัวแสลงเลยแล้วปกติอ้ำมันก็ไม่ใช่คนออกตัวแรงแบบนี้ซะด้วยสิ เฮ้ย
น้ำไงยายน้ำอ่ะน้ำที่โรงเรียนเราอ่ะ
อืมไอ้ที่อยู่ห้องสองอะแก
เขาคบกันเหรอ
อืม
เออ
แล้วเขาก็เพิ่งเลิกกันที่เขาเข้ามาหาพวกเราที่เขาโทรมาหาฉันเนี่ย เขาอยากให้ฉันช่วยเว้ย อยากให้ฉันช่วยง้อน้ำ เพราะว่าเราเคยอยู่ชมรมเดียวกัน
จี๊ดว่ะ แกก็เลยแบบ
โอ้โห
เป็นกาวประสานใจอย่างเงี้ยเหรอ
ขอบใจมากนะที่ตอกย้ำ
อ้ำแกโคตรแมนเลยว่ะฉันรู้นะเว้ยว่าแกเจ็บแต่แกก็โคตรอดทนเลยอะ แมนจริงๆหญิงเหล็กหรือเปล่าเนี่ย
ไอ้อ้ำเรื่องของแกโคตรเศร้าเลยว่ะ เฮ้ยสงสารแกว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
ทำอะไร
เศร้าอะไรขนาดนั้น
สงสารไอ้อ้ำมันนะแกฉันอินไงแกก็รู้ฉันอินกับ
โอ
นี่มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ไม่ต้องไปทางนั้น
เรื่อ้งความรัก
โอ้ยเจ๊ปิ๊กโกะเข้าสิงมะเนี่ย
มาก็อยากให้อารมณ์ดีกันอะไรอย่างงี้อีเจไม่อยู่ไงฉันก็สร้างสีสันแทน
มันจะเศร้าว่าแกทำแบบเมื่อกี้ได้แหละ
เฮ้ยเอาเป็นว่าฉันว่า
เออเออ
ถ้าเขาเพ้อขนาดนี้เดี๋ยวฉันลองโทรหาน้ำแล้วกันฉันมีเบอร์อยู่ แกดูแลไปก่อนแล้วกันนะ
โอ้ยจี๊ดว่ะแก อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูให้เดี๋ยวให้
ดีๆนะเว้ยอ้ำ
ให้มันนอนในผ้าห่มดีๆนะเดี๋ยวมันจะร้อนว่ะ
สารอ้ำนะแก
ฮัลโหลสวัสดี น้ำใช่ไหม
อ้ำใช่ไหมเราเมมเบอร์ไว้
คือเรามีเรื่องจะบอกอะ
เรื่องอะไรหรอ
คืออย่างนี้นะ ตอนเนี้ย ปิ๊กเขาอยู่ที่คอนโดเราแต่เขาเมามากเลยนะแล้วเขาก็เรียกหาแต่น้ำตลอดเลย คือเราไม่รู้หรอกนะว่าเธอสองคนมีปัญหาอะไรกันอยู่อะ แต่เท่าที่เรารู้อะคือปิ๊กเขารักเธอมากนะ ถ้าให้พูดในฐานะผู้หญิงคนหนึ่งและที่สำคัญเนี่ย เราก็เป็นเพื่อนเธอสองคนด้วย ขนาดเราเองอะ เรายังอิจฉาเธอเลยอะ เธอโชคดีมากๆเลยนะ ที่ปิ๊กเขารักเธอมากขนาดเนี้ย เราถามเธอสั้นๆเลยแล้วกันนะน้ำ เธออยากมารับปิ๊กกลับไปไหม
คอนโดเธออยู่ที่ไหน
เดี๋ยวเราแชร์ location ไปให้แล้วกันนะ ไอ้ที่ทำอยู่เนี่ยไม่ใช่แค่เพราะว่าสวยแล้วก็ใจดีหรอกนะคะ ก็เข้าใจคนที่รักกันจนหมดใจในบางทีก็อาจจะเข้าใจกันผิดได้ ก็ต้องมีตัวประสาน แต่ทำไมต้องเป็นฉันล่ะ
แกไม่ใช่อยู่ในเหตุการณ์
แกไม่ดูดูปกติเลย
โอ้ยไม่เลยฉันมองแต่อีอ้ำอะ หมายถึงว่าไม่ใช่หนุ่มมองฉันน่ะมองแต่มัน
โอเค
<laughs> เป็นไงแกจบเรื่องสักทีเนาะ
อืม ก็ดีนะที่น้ำเข้าใจแล้วก็มารับปิ๊กกลับไปอ่ะ
อืมจริงปะเนี่ยน้าหน่อยเลย
อ๋อ ไม่เป็นไรแกสู้ๆละกัน
โอ้ย
คนอกหักอะดีกว่ารักไม่เป็นนะเว้ยเอ้
อาจา รย์อาจจะพูด
ย
ก็เรียกได้ว่าเป็นเรื่องยากอะนะคะ ที่จะพูดถึงเรื่องนี้ แต่ที่สำคัญเนี่ย ความรักมักจะมาในเวลาที่เราไม่รู้ตัว แล้วก็ไปแบบไม่รู้ตัวด้วย
ไอชมพู่กับเจปิ๊กกลับไปแล้วเหรอ
โอ้ยแกจะปีนี้นะจ๊ะออกไปเที่ยวกับเพื่อนเรียบร้อยแล้วจ้า
โอ้โห
ส่วนยายชมพู่ ฟังฉันนะวุ่นวายมาก
ทำไม
อยู่ดีๆจ้าหญิงแม่นี่นะก็โทรมาหานาง
เฮ้ย
เร่งให้นางนี่นะรีบไปหาหญิงแม่เพราะว่าจะให้สองครอบครัวเนี่ยมาเจอกันมาจัด
เฮ้ย
เฮ้ย
งานแต่งมาจัดงานมั่นจ้าแล้วรู้ไหมยายชมพู่ทำไง
ไง
รีบเพ่นหนีไปเลยจ้ะขึ้นเครื่องไปแล้วจ้ะไปลอนดอน
อ้าว
เหรอ
เฮ้ย อะไรของมันวะจะไปจะมาก็ไม่บอกเพื่อนสักคำ
อืม อืมนางไปเลย
เอ้า
นางลนไงแกแกก็รู้นิสัยมันแต่ว่าไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวมันก็ติดต่อมา
โอ้ยเดี๋ยวยังไงหญิงแม่ก็ตามไปถึงที่นู่นเองอะ
อืม
โอ้ยเออไม่รู้ปวดหัวมัน
โอ้ตายแล้ว
อืม เออแล้ว นี่ไอเทมอ่ะนี่ฉันเตรียมงานวันเกิดให้มันแล้วนะเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ย วันเกิดเทมเหรอ
อ้าว ไอ้บ้านี่พวกแกไม่รู้เหรอ
เฮ้ย เฮ้ยรู้สึกผิดอะ
เฮ้ย
ไม่น่าล่ะ
ใช่เมื่อกี้มันอยู่สังเกตการไอ้อ้ำกับฉันใช่ป่ะ
เออ
แล้วมันก็กลับบ้านไปเลย
อ๋อเหรอ
ไอ้บ้า มันงอน
เฮ้ยมัน
ไม่ก่อน
แกดิ
ก่อน
หน้านี้เนี่ยเทมาเหมือนพยายามจะชวนพวกเราออกไปเที่ยวกันด้วยวันเนี้ยอ๋อวันเกิด
แก
โอ้ยสงสารนะ
เนี่ยเฮ้ยลืม
ก็ใช่
รู้สึก
อ่
ไง
ผิดอ่ะ
ะ
ฉันก็บอกแบบอนุญาตให้พวกแกไปเที่ยวเพราะฉันจะเตรียมงานเนี่ยให้มันกะเซอร์ไพรส์เนี่ย
อ้าวแล้วเอาไงดีวะแก
เฮ้ยเอาไงดีอ่ะเออ
เอางี้ มันงอนแกสองคนแน่นอนเว้ยเดี๋ยวฉันโทรไปง้อมันให้ บอกว่าอะไรดีวะ
ตายแล้ว
นี่ใช้เคสแกให้เป็นประโยชน์บอกว่าไอ้อ้ำอกหักไงบอกว่ามาช่วยดูแลไอ้อ้ำหน่อยมันเป็นห่วงมันก็มาเองแหละ
เออเออเออ
เหรอ
อืม
เออเออเออ
วะ
work
เอ
ฉันว่าไม่
work work work
อ
มันไม่หนักแน่นพอว่ะแกเอาเป็น เจปิโกะตายไหม
เฮ้ยแรงไปปะ
เชื่อดิมันมันมาแก
มา ฉันชอบนะเว้ยแต่ฉันว่าถ้าเกิดแกบอกเจปิโกะตายมันไม่มาเว้ย
เออ เออว่ะห้าสิบห้าสิบเพราะว่าแบบเคยชินไง
ชินไงอืด
เห็นตายอยู่แล้วทุกวัน
อีเจ๊อืดตลอดเว้ย
<laughs> บ้าลองดูลองดู
เมามอยอ่ะ เจไม่อยู่เมามอย
เอายังไงเนี่ยเอายังไงเนี่ย
เอางี้เดี๋ยวฉันจัดการเองแกอย่าลืมนะจ๊ะว่าเพื่อนสาวแกคนเนี้ยเป็นดาราโอเคปะ
จะไม่ได้เพราะแกเนี่ยแหละ <laughs> จะไม่มาเพราะแกเนี่ย
เอาให้มาให้ได้แล้วกัน
เออฉันโทรให้แล้วมันมาแล้วเซอร์ไพรส์นะจ๊ะ
แหละ สรุปเจ๊ตายนะ เจ๊ตายนะ
เออเจ๊ตาย
วางแล้วยังไงอะมาแล้วยังไงเนี่ยวางแผนปะเนี่ย
ไม่วางแผนมาก็เซอร์ไพรส์เลยเท่านั้นแหละ
เซอร์ไพรส์ยังไงเรา
ก็ไม่รู้ก็เซอร์ไพรส์ไงก็ก็ลุ้นด้วยกันละกัน
อ๋อ
นุ่น ไอ้พลอย อ้ำ เรียกมาดึกดึกเดินเดินไปไหนกันหมดเนี่ย
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
Happy birthday
อวยพรอวยพร
อธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อน
นั่งเขินนั่งเขิน
ขอให้มีความสุขมากๆให้พวกแกมีความสุขด้วย
ไปมาสิ
เอาได้
อ้าวเดี๋ยวนี้ไอ้
โอ
โอ้
้
ย
Happy
Happy birthday น
โอ้
birthday
ะ
Birthday นะ
ยโอ้ยโอ้โห
น
ซึ้งอ่
โอ
ะ
ะ
้ย
ซึ้งเลย
โอ้ย
นี่แก
เมื่อยเลยเนี่ยหลบอยู่ตรงนั้นน่ะ
หืม
อืมฉันจะบอกว่าฉันเลือกเค้กที่อร่อยมามากเลยนะฉันกลัวมันไม่อร่อยจริงอะฉันเลยชิมมาเลย
จริง
นี่อ่ะ
อ๋อ
เออฉันพยายามดึงไอ้นุ่นแล้วนะมันแอบ
แอบชิม ทุเลศ
นี่ ถามจริงสรุปว่างอนจริงเหรอเลยกลับบ้านอ่ะ
หืม ก็ งั้นมั้ง
อื
แต่
แหม
ไม่งอนละ
ม หัวก็ไม่ล้านเลยเนี่ย
โอ้ยอ้า
เออ
ทำไมใจน้อย
แหมเขาเป็นไอ้งอกแงกไงจำไม่ได้หรอเลิกงอนแล้ว
เออ
เออยังไงก็ขอบคุณนะที่ไม่ลืมวันเกิดเราอ่ะ
เออ
เอออยู่แล้วฉันจะไปลืมได้ไงนี่ฉันก็เตือนในพวกนี้นะมันก็เลยไม่ลืม
เออ
เฮ้ย
ไงมัน
เฮ้ย
เออฉันน่ะแกล้งลืมแล้วก็เลยเซอร์ไพรส์แก
ยังไง ยังไง
ใช่
ไง
เอ
ใช่ใช่ใช
ใช่เนาะเราไม่
อ
่
ลืมไม่มีลืมเลย
เตือนแค่ว่า
เออช่างมันเถอะไม่ลืม
เตือนว่าเราจะทำเซอร์ไพรส์กันไง
ไม่เนียนเลย ไม่เนียนเลย
แกเลิกพูดเถอะ
ไม่ลืมไม่ลืม
อ่ะ
เดี๋ยวมันรู้
เอากินเค้กกันดีกว่ากินเค้ก
เออสรุปซื้อรถอะไรมาเนี่ย
เออ แก จะเอาตักเลยหรือจะหั่น
เอามือหยิบเลยได้ป่ะ
อ่ะฉันให้แกกินอันนี้ช็อกพอแล้ว
นี่ไงนี่ ช็อกโกแลต
ให้แกกินช็อกโกแลตก่อน
เออเอามาช็อกโกแลตอะไรเราสีแดงใช่
เอาก็ช็อกโกแลต
ฮัลโหล
นี่มันเทียน
สีแดงอะมันอร่อยจริงเหรอแก
สวัสดี
นี่มัน
แกกิน
ปิ๊กเหรอ
เทียน
อ๋อ
ฮะ
<laughs>
return วะ
เฮ้ย ไม่เป็นไร เพื่อนกันเพื่อนกัน
ง้อเพราะแกไม่เป็นไรด้วย
ฮะ แต่งงาน เฮ้ย เดี๋ยวนะคือ เพิ่งคืนดีกันเมื่อกี้เองไม่ใช่หรอ จะแต่งงานเลยหรอ อ๋อ อืม อืม เออได้ได้ก็ส่งส่งการ์ดแต่งงานมาเลยก็ได้ อืมอืมจ้าจ้าไม่พลาดแน่นอน โอเค ไม่เป็นไร โอเค แค่นี้แหละ บ๊ายบาย อืม
ยังไงนี่แก
เงิบ
แก โชคดีนะเนี่ย ที่ฉันน่ะไม่ได้ออกตัวแรง
เหรอ
โอ้โห กล้าพูดนะ
เฮ้ย
โอ้โห
นี่พวกแกหาว่าฉันแรงเหรอ
อีกนิดฉันจะเปลี่ยนชื่อแกเป็นน้ำแล้ว
ได้ก็ดีเอาจริง
เอาจริงเหรอเงิบเลยดิ
เฮ้ย นี่ฉันทำตัวแรงเหรอ
เดี๋ยวสรุปนางแต่งงานกันเลยเหรอ
ใช่อะสิทั้งสองยำด้วย
โอ
อ๋อสรุปชอบ้น้ำเหรอ
อะ
ไม่นางเป็นแฟนเก่ากัน้อ้ำก็เลยแบบว่าเป็นกาวประสานใจ
โอ ยอา กินช็อกโกแลตนะปลอบใจหน่อย
ฉันไม่ได้ทำตัวแรงจริงๆนะ ฉันอะก็เขา
ไม่ได้มีใครว่าอะไรแก
เออแก กินมา
ช็อกโกแลตสีแดงกินไหม
กินมากินมา
เขาชอบฉันชัวร์เว้ยจริงๆแล้วอะ
เออกินเถอะกินกินกิน
ฉันคิดอย่างนั้นจริงๆ
กินตรงไหน
สรุปคือ ไม่รู้จะบอกยังไง แต่จบแบบเนี้ย ก็ดีนะ
ผมชื่อเอ็มครับเพิ่งย้ายมาอยู่ห้องข้างๆนี่เองครับ
มีอะไรช่วยบอกได้เลยนะคะ บอกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ
หิวน้ำหิวข้าวไหมคะก็มีนะคะโอ้โหอาหารเต็มเลยค่ะในห้องครัวพลอยเนี่ย
ครับ
โอ้แต่ดูเหงื่อออกเยอะขนาดนี้สงสัยจะร้อน
ได้ครับ
เข้ามาก่อนก็ได้นะคะ ข้างในห้องเย็นมากเลยค่ะ
แอร์เย็นฉ่ำมากเลยค่ะ
เอ่อผมพูดได้หรือยังครับ
ประธานโทษนะคะน้องนูนพอดีว่าเจเนี่ยพาน้องเอ็มเขามาดูตัวนะคะ
พอเหอะเจ๊คราวที่แล้วนี่เจ๊ยังไม่เข็ดเลยไงจ๊ะ
ใช่น้องนุ่นนางเอกชื่อดังใช่ไหมครับ
เอ้ย
ผมชอบมากเลยครับขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมครับ
ได้ค่ะแต่ว่าจริงๆเนี่ยมันไม่ค่อยสะดวกนะคะต้องถามต้นสังกัดก่อนแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะเพื่อนบ้านกันก็
อ่ะน้องนุ่น
ส่งไลน์เลยไหมส่งไลน์เลยนี่เดี๋ยว add ไลน์ให้ก่อนนะ
ฉันนัดคุณเอ็มมาปาร์ตี้ที่ห้องเรา เพราะว่าถือว่าเป็นการขอบคุณที่เขาเนี่ยยอมเป็นพรีเซนเตอร์ให้ฉัน
โอ๊ยอ๋อ
แก
น้องอ้ำคะทำไมน้องอ้ำไม่บอกเจ๊เลยล่ะคะ
ฮะ ซีเรียส
โอ้ทำไมแกไม่บอกไม่งั้นฉันไปเติมหน้าก่อนดีกว่า
แก ฉันยังไม่แต่งหน้าทำผมเลยอะเฮ้ย
เอ้ยคือ
แกแกสวยแล้วแกไม่ต้องเติมแกเติมเอง
ไม่ฉันต้องเติมไม่ไม่แกไม่ต้องเติมแกไม่ต้องเติมเดี๋ยวฉันเติมเอง
โอ้ย คือพวกแกนี่แบบเห็นคนหน้าตาดีไม่ได้เลยใช่ไหม
จริง ใช่
ใช่
รักของฉันไม่มีตัวตนค้นห หากันไป รักของฉันต้องลองสักครั้งให้รู้ยังไง รักของฉันไม่เคยจะมีสักทีไม่รู้เป็นแบบไหน แต่รักของฉันถ้ามันโชคดีก็ดีกันไป ต่างคนก็เหมือนจะผ่านเรื่องราวที่ดีและร้าย แต่ก็มีความหมายนิยามความรักที่เหมือนกันนั้นคือความรักคือสิ่งสวยงามสี่คนสี่รักที่แตกต่างความรักที่สวยงามอย่างน้อยค้นหามันต่อไป อยากมีรักที่อบอุ่นรักที่ยิ่งใหญ่ความรักที่ฝันไปไกล ต่างก็มีนิยามแห่งความรักที่ดูเหมือนมาจากความรู้สึกที่มีในหัวใจ ต่างคนก็เหมือนจะผ่านเรื่องราวที่ดีและร้าย แต่ก็มีความหมายนิยามความรักที่เหมือนกันนั้นคือความรักคือสิ่งสวยงามสี่คนสี่รักที่แตกต่างความรักที่สวยงามอย่างน้อยค้นหามันต่อไป อยากมีรักที่อบอุ่นรักที่ยิ่งใหญ่ความรักที่ฝันไปไกล ต่างก็มีนิยามแห่งความรักที่ดูเหมือนมาจากความรู้สึกที่มีในหัวใจ สี่คนสี่รักที่แตกต่างความรักที่สวยงามอย่างน้อยค้นหามันต่อไป อยากมีรักที่อบอุ่นรักที่ยิ่งใหญ่ความรักที่ฝันไปไกล ต่างก็มีนิยามแห่งความรักที่ดูเหมือนมาจากความรู้สึกที่มีในหัวใจ